ปึ๊ดเลย
อู้
เนาะ คนเดินไปเดินมาไม่เห็น
คนเดินไปเดินมาไม่เห็นเลยตัวนี้ เป็นเงินโบราณเลยตัวนี้พี่ทัศน์
โชค โชคน้อย
โชคแล้วหลวงปู่ให้แล้ว
ขัดเอาขัดขัดขัดมาดูไฟขัด
ดูโซโซ
มันได้นะกัดได้เนี่ยอู้ดำปึ๊บเลยเดินเห็นบ่
ครับ
ที่จริงไม่ใช่หลวงปู่ให้เฉยๆเลยเพราะว่าดูสิในตรงนี้มันใครจะเอามา ที่ไหนก็ต้องเห็นเนาะ
นานแล้วใช่ไหม
นานมากเลยจนดูสิเงิน
เดินไปเดินมานะ
โอ้โห
5 บาทเหรอ
10 บาทนั่น
10 บาทอันนี้น่าจะ10 บาท
โอ้ 10 บาท
มีพอโซไหม
พศ25
นี่
อืม
เราจะมาเอง
อันนี้ ครับคุณหลวงปู่เด้อจะมีตัวเลขบอสนี่เนาะ
นี่จะเลยจะไปไหนอยู่นั่นแหละ
พศมันตรงนี้ 2537
พอโซต้องมีนะ พวกเก่ามากเลยแล้วก็เอ๊ะทำไมมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ถ้าเมืองเรียนใหม่เพราะว่าอยู่
น้องสวัสดิ์แล้วก็
ผมนึกว่าฝาM100นะ
โอ
คนกวาดก็ไม่เห็น้เนาะบางเนาะ
นึกว่าฝานี่
คนเดินเหยียบไปเหยียบมา
กวาดโอ้กระตุกกวาดโอ้
ใช่กวาดทุกวันก็ไม่เห็น
ดีๆบางคนก็เคยได้เรียนหลวงปู่เด้รุ่นขันหนึ่งที่นี่ราคาเป็นแสนอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่ยายเหรียญนี่
ไหน
คือ
กระเปื้อง มีไหม
โอเค
เขียน
เตี๋ยก็ปื้อตู้นะในกวาดอยู่ทุกอย่างก็บอก
โอ้โห
ไม่เห็นเลย
ตามเกิน
10 บาทบ่
แต่ว่ารุ่นนี้หายากนั่นนี่
หายากเลยนะ
เอาไปล้างไอ้นั่น
เพราะว่าขอบเล็กขอบเล็กมากเลย
ขอบเล็กใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ดูขอบสิโอ้
เหรียญขอบเล็ก
เอาไปล้างน้ำยา ล้างห้องส้วมอ่ะ
เหนื่อยคนอยู่ตึกเหนื่อยคนเนาะตุ้ม
ส่องดูดิ
เต่าก็2539เรานังเตียงเนาะ
โหนี่ตัวเลขตัวนี้น้อยจับดูสิ
ก็พศก็2539 นั่นแหละ
เดี๋ยวจับใหญ่ๆจะมันขยายได้ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตขยายดู
ชัดมากเลย
ไม่พอสอง
นี่
พศ2539ไว้
แต่เห็นตัวเลขอยู่แต่ไม่ชัดพี่ทัศน์
เห็นก็เห็น10และ10 บาทนะ
ใครเห็นก็ ไอ้นั่นมาเด้อฟังดูสิ
เอาละมีค่า
ขัดอีกขัดอีก
เรียนสมัยไหนนะแคปหน้าจอไว้ดูแล้วกัน ถ้าเห็นตัวเลขได้ค่อยบอก FC ทีหลังเนาะ
ครับ
มือหนึ่งกำลังนะไปติดตามกันตามเรียน
ครับครับนาคน้อยเก็บเหรียญ10 บาทได้นะครับสมัยไหนก็ไม่รู้เดินไปเดินมาเหยียบป่ะเมื่อกี้นี้
เกือบครับไม่เหยียบครับ
เหยียบไม่เหยียบเนี่ย
หรือสมัยประดิษฐ์
เอาแต่ว่าโขบแปลกๆมากเหรียญรุ่นนี้ เหรียญ10 บาทเนาะ
บางด้วยเนาะ
บางด้วย
ครับบาง
ว่าแปลกนะบางมากเลย
เหรียญ10 บาททุกวันมันจะหนา
ขัดอีก จะมองเห็นอยู่ขัดอีก
แต่ท่านยังไม่ให้วันนี้เดี๋ยวเอามาดูตอนวันมาเอาพญาบึ้งแล้วกันเนาะ
ครับ
ไปคัดดูก่อนอ่ะติดตามคลิปพญาบึ้งแล้วกันจะมีรูปเหรียญมาให้ เลขในเหรียญบาท เหรียญ10 บาท
เหรียญ10 บาท
ครับมาดูตอนวันเอาพญาบึ้งแล้วกันเนาะ
ครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิติโกมหาลาโภอาหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอาริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุเด้อหลวงปู่เด้อลูกหลานได้เอาเครื่องดื่มมาถวายหลวงปู่ไม้กวาดเด้อ
กวาดน้ำ
สองอันสองตัวได้เลขสองตัวเอาไม้กวาดสองอันมา
เครื่องดื่มเด้อเด้อ
งวดนี้สามตัวเด้อหลวงปู่ เดี๋ยวลูกอยากซื้อ ไม้กวาดแข็งอะไรมาถวายหลวงปู่ งวดหน้าถ้าถูกเดี๋ยวจะถวายว่าวให้หลวงปู่
ก็ ดูในไม้กวาดก็จะมีตัวเลข
นั่นแหละเอา
35
35
ในขนมก็15
ตรงกับ15เอา มีเลขตัวเลขด้วย
นี่นะ
35 บวก 35เท่ากับ70
ไหน70 70อีก โอ้ซื้อไม้กวาดถวายหลวงปู่ ครับ ไหนไปทัดตูจะชัดสิ ไม้กวาดซื้อไม้กวาดสองอันเด้อคุณผู้ชมนะครับ
ทำไมผมมองเหมือน25
เอ้า ไหน คืออยู่ๆก็เฉยอยากเอาไม้กวาดมาเฉยพี่ทันอยากคือที่นี่หมดไม้กวาดพอดีบ่
ครับหมดพอดีไม้กวาดมันระเบะหมดเลย
โอ้มันจะไป
ครับ
คือมันรุดหมด
มันหลุดหมดเลย
อ๋อ
ครับพอดีแม่บ้านเขามากวาดเมื่อเช้าก็บนอยู่ ว่าไม้กวาดไม่มี ให้ผู้ช่วยซื้อมาให้แต่ไม่รู้ผู้ช่วยซื้อมาหรือเปล่าเพราะเขายังไม่ได้เข้าตลาด
อันนี้ก็ผู้ช่วยเหมือนกันทิศพันธ์ก็เป็นผู้ช่วยกัน
ครับ <laughs> อันนี้ก็ได้มาแล้ว
ผู้ช่วยซื้อ ได้มาแล้วสองอัน
ได้ มาแล้วสองอัน
เหลือแต่ไม้กวาดแข็ง
ครับเหลือแต่ไม้กวาดก้านมะพร้าวที่กวาดพื้น
อ๋อเหลือแต่กวาดพื้น ครับอ๋อนี่นะแล้ว วันนี้เอาน้ำมาถวายหลวงปู่แล้วก็ไม้กวาดที่จริงก็ โร ก็ได้เลขจากความฝันพิทัศน์นะต้องขอบคุณพิทัศน์นะครับ
ครับผม
ฝันเห็นทิศพันธ์บ่อยๆเด้อจะได้เลข
งวดนี้ก็ฝันเห็นอยู่แต่ ติดพันไปสะดุดล้ม แต่ก็เลยผมบอกติดพันอย่าเพิ่งขับรถไปไหนคนเดียวไปสองคนก่อน แต่ถ้าได้โชคก็คือหมดแต่ถ้าไม่ได้โชคก็อย่าเพิ่งไปไหนคนเดียว พอสะดุดล้มแต่ผมเอามือ ฝั่งนี้ไปจับขึ้นมาก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ก็ให้หยุดก่อน
รองไว้
อย่าเพิ่งไปไหนคนเดียวถ้าไปก็ไปเป็นเพื่อนเป็นฝูง
เป็นทีม
ครับ
โอ้โหผมต้องไปรับทีมงานนั่นนะ3-4 คน5 คนเลย
ครับ ต้องรอให้หวยออกก่อน
แสดงว่าสะดุดแสดงว่าจะได้ รางวัลที่หนึ่งก็อาจจะเป็นรางวัลที่สองที่สามหรือเปล่า
ครับ หรือสะดุดโชคลาภ แต่ผมเป็นคนพยุงก็น่าจะผมเป็นคนบอกให้ซื้อ
ใช่ไหม
ครับ
สงสัยตอนแรกจะออกข้างล่างสงสัยเลื่อนไปข้างบนนั่นนี่
ครับ
เลื่อนไปข้างบนเนาะพยุง จู
ครับ
พยุงขึ้นอ๋อ
พยุงขึ้น ผมเลยจับ50มา ครับแต่เลขในสี่เหลี่ยมนั้นที่หลวงปู่บอกก็มันจะมีสี่เหลี่ยมก็
ขึ้น
มี50เหมือนกัน
นี่มันตรงเป๊ะเลยอย่างที่อยากได้ไม้กวาดก็เห็นไม้กวาดก็อยากได้ยังมาซื้อ
ก็เห็นไม้กวาดอยู่ก็แม่บ้านเขาก็บ่นเมื่อเช้าว่าไม้กวาด หลุดหมดแล้ว
มันมีไม้กวาดกวาด
ครับไม่มีไม้กวาดกวาดพอดีก็มีไม้กวาด เหาะมาเหมือนแม่มดมาเลย
ได้เลยนะ
ครับได้เลยมา
คือหลวงปู่รู้เลยว่าเดี๋ยว ถ้าหลวงปู่จะบอกนะเดี๋ยวก็ทิศพันธ์ซื้อมา
ครับ
อยู่ๆก็อยากซื้อไม้กวาดมาลองคิดดูอะ
ครับ
มันแน่นอนจริงๆนะหลวงปู่อะท่านอยากได้อะไรก็ได้หมด เห็นว่าหลอดไฟ ขาด
อันนี้หลอดไฟขาดไป3ดวงครับพอดีลมมันแรงวันนั้น ตกมาแล้วก็
ตก
หัก แตก เลยตัวหนึ่งก็น้ำมันเข้าน่าจะช็อต
นำเข้าได้บ่
ก็มีน้ำอยู่ในหลอดผม เอาลงมาครึ่งประมาณครึ่งหลอด มีแต่น้ำเลยอยู่ยังก็ยังอยู่เอาลงมาดูก็ได้ครับ
ครับนะเดี๋ยวไป มีเวลาว่างได้เช็คดูให้ FC ถุงวันนี้แหละ
ครับ
จะเอากี่หลอดเดี๋ยวได้อีก
ครับ
ครับอ่ะ นะครับ
ถ้าได้เยอะยิ่งดีจะได้ไม่ต้อง เดินแบบสเตียบสเตียบ
ครับเดี๋ยวตามเลข ความฝันเราก็ได้แล้วเนาะ
ครับ
รอเลขพญาบึ้งกันแล้วกันเนาะ พญาบึ้งในงวดก่อนนี่เข้าเนาะพี่ท่านนะ
รอ 713ครับพญาบึ้ง
713
ครับ
713แล้วก็เลขไม่ใช่713เลยบ่
713ออกมาครั้งก่อนครั้งที่สองคือมันมาเดียวกันแต่เราดูในคลิปก็จับตามในคลิปมันมี713แล้วก็098อะไรนี่แหละข้างล่างครับ
ศูนย์ครับอ๋อแต่มี713อยู่ด้วย
ครับ713มาข้างบน มาก่อน ครับ
แต่งวดนี้นี่
แล้วก็วันนั้นก็ผมก็ได้ แชร์ให้ ไอ้เพื่อนๆดูเขาก็ถูกอยู่แต่คนในหมู่บ้านเขาถูกมาเยอะคนละ5 บาท10 บาทก็7371เราจะซื้อเป็นอย่างนี้อย่างสมมุติว่าเห็น713เขาจะซื้อ7117 7337 1331เขาจะซื้อแบบนี้ ครับ ก็เห็นก็บอกว่าถูกคนละ5 บาท2 บาท
ครับ
เมื่อเช้าเขาก็ถามอยู่ว่าทำไมไม่เห็นทำ เลขพญาบึ้งผมก็บอกว่าเดี๋ยวรอวันพระก่อน
รอนพระเนาะทางนี้มาเอา
ครับเพราะ ขึ้น15แรม15ค่ำช่วงนี้มันพอดีผมก็เข้าวัดด้วยไม่ได้ทำ ไปวัดตั้งแต่ตี
ครับบันเบนเนาะ
3แค่แบนเรียนโดนตา
ครับงวดนี้เดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดทางเพจขุมทรัพย์พญานาคด้วย
ครับ
ก็รอดูด้วยกันเด้อนะครับ จะเอาพญาบึ้งที่นี่
ครับ
เพราะพญาบึ้งที่นี่เนี่ยเป็นของหลวงปู่สวงเนาะไม่เคย
ไม่เคยมีไม่เคยเห็นครับเพิ่งเห็นปีนี้แหละ ผมตัดหญ้าตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ปี56 57ก็ไม่เคยเห็นรูปพญาบึ้งเลยเพิ่งเห็นปีนี้
ครับ
แล้วก็ทำลองขอหลวงปู่ดู ผมก็ลองดูเอง แต่มันก็เข้าเฉพาะสองตัว สามตัวมันไม่เข้า
ครับ
ก็เลยมาลองวันนั้นจริง คือทำเป็นทีมวันนั้นเข้าแล้วงวดหนึ่งคือนับหนึ่งใหม่ก็คือหนึ่งเข้า
เข้า เข้าหนึ่งงวดแล้ว
ครับ รอดูงวดที่สองนี้ก็จะทำเป็นทีมอีก ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าก็
รอดูเนาะ
แล้วแต่หลวงปู่จะให้
ครับ
ครับ
แต่งวดนี้ก็คือฝันเห็นทิดพันธ์สองรอบแล้ว ทิดพันธ์ขุมทรัพย์พญานาค
เห็นช่องขุมทรัพย์พญานาค
สองรอบแล้ว
สองรอบ งวดก่อนก็ฝัน แต่นั้นฝันคือเหมือนกับหลวงปู่บอกว่า ให้ทิดพันธ์ได้โชค แต่ทิดพันธ์จะเอาน้อยเอามากก็อยู่ที่บุญกรรมของทิดพันธ์ครับ แต่ผมนี่ไม่ได้เลย 714 แต่ถ้าออก 14 ล่างก็อันนั้นได้เยอะ งวดนี้ว่าจะไม่เอาเยอะ ไม่ซื้อ
ครับ
จะให้ FC ถูก จะได้มาช่วยสร้างหลวงปู่ตรงนี้
คือเคยขอหลวงปู่หลายครั้งแล้ว ถ้ามาที่กระท่อมที่นี่ บอกว่าหลวงปู่ให้ทิดพันธ์บ้างเถอะ ซื้อยังไงก็ไม่เคยถูกสักที ขอ มันมีค่าน้ำมันรถแล้วตอนนี้
ครับ
ไม่มี
ช่วงโควิดด้วย ไม่รู้จะไปทำอะไร
สงสัยหลวงปู่จะให้อยู่ๆ ก็พี่ทัศน์ฝันนะ ครับ ให้พี่ทัศน์ ทิดพันธ์เขียนตัวเลขแล้ว
ครับ
นะครับ 14
แต่งวดนี้แหละ ทิดพันธ์เดินเดินแล้วก็ไปสะดุดหินแล้วก็ล้ม ผมเลยพยุงขึ้นมา
เป็นตัวเลขอะไร เป็นตัวเลขก็คือ
ก็คือตัวเลข 50
กับ 14 อันเก่า กับอายุเนาะ
ครับ พ.ศ. 14
แต่บ้านเลขที่ทิดพันธ์ก็ 96 <laughs> มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า ครับ
ถ้าเรา ผมก็เลยลงไปในความฝันร่วมกันเลย ครับ อันนี้ก็ต้องดูคลิปอีกทีหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไป
ครับ เลื่อนผ่านไปเนาะคุณผู้ชม
ครับ
ความฝันก็คือความฝันครับ
ครับ ความฝันคือความฝัน แต่เราตกแต่งไม่ได้ อยู่กับหลวงปู่เราไปโกหกเขาไม่ได้หรอก
ครับ ก็ฝันดี
ครับ
งวดนี้ฝันดี ฝันต่องวดด้วย แล้วก็ฝันนั้นหลวงปู่สวงมาให้มาเขียนเลขด้วย
ครับ หลวงปู่จะเหมือนกับถ้าคนเราก็คือไปปลุกผมให้ลุกลงมาไปดูเลขที่กล่องสี่เหลี่ยม กล่องสี่เหลี่ยม แต่พาเข้าไปในกระท่อมหลังใหม่รุ่น 6 คูณ 6 แต่ไปเห็นกล่องสี่เหลี่ยม แล้วท่านก็เขียนให้เลย 625
625 ให้เลย
แต่พอ
ให้ท่านเขียนเลยใช่ไหม
พอท่านไปเขียนเอง ท่านจะขีดอย่างนี้เลย ขีดเป็นสี่เหลี่ยม
โอ้ ท่านเขียนด้วย
ครับ ขีดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็กากบาท
โอ้ แล้วก็ท่าน บวก ท่านเขียน 625
ครับ คือใน 625 นั้นผมเห็นมันขึ้นอยู่ที่กล่องสี่เหลี่ยม
อ๋อ
แต่ที่เขียนจะเป็นกากบาทคือสี่เหลี่ยมนี้ หลวงปู่ก็กากบาทอย่างนี้ แล้วก็เป็นบวก คือบวกลบคูณหารก็อยู่ในสี่เหลี่ยมนั้น ที่ผมทำให้ดูในสมุด
ครับ FC ก็ตีเอาเด้อนะครับ
แต่สี่เหลี่ยมนี้ หรือหลวงปู่จะให้เป็นเลข 4 ตัวหนึ่ง แต่เราให้เราจับเอาในกล่องสี่เหลี่ยมนั้น อันนี้ผมก็ไม่ทราบ
เป็นไม่ใช่ 41 นี่บอ
ครับ ก็ไม่ทราบ เพราะหลวงปู่จะตีปริศนาให้ผม บางทีถ้าปู่ให้ผมก็ตีง่าย แต่ถ้าปู่ไม่ให้เหมือน 71 แต่ก่อนผมก็มึนตึ๊บเลย
ครับ ก็กล่องหนึ่ง กล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งกล่อง กล่องหนึ่งก็เป็น 14
ครับ หลวงปู่ก็คือ กล่องสี่เหลี่ยมคือกล่อง 4 ជ្រុង 4 ជ្រុង
บูนบูนก็สี่
สี่ 4 ก็คือสี่
สี่
ครับ แต่ถ้าหลวงปู่ให้ 4 ជ្រុงภาษาเขมรเนี่ย ជ្រុงก็เราก็ตีเป็นอีกอย่าง แต่ผมจะเอาคือที่ผมเห็นในความฝัน ก็คือ 625
ครับ
ครับ แล้วสี่เหลี่ยมนั้นที่ปู่เขียนก็มันก็จะมี 0 ข้างบน 6 แล้วก็ข้างล่างจะเป็น 25
25 ในกล่อง
แต่ตรงกลางที่เห็นก็คือ 625
ครับ
ครับ
ครับ โอ้ นี่ก็คือความฝันเนาะพี่ทัศน์อ่ะ
ครับ ความฝัน
วันนี้ก็ได้มาไหว้หลวงปู่แล้วนะครับ คุณผู้ชมเนาะ ก็เดี๋ยวงวดนี้ถ้าได้เต็มๆ อีก เดี๋ยวจะมาอีกอ่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับ ขอพรด้วยปันกับหลวงปู่นะครับ อ๋อ ปิดตาปิดจมูกคุยไม่ค่อยออก <laughs> คุยผิดคุยถูก <laughs> สาธุ สาธุนะครับ เฮงๆ รวยๆ ครับ